ต่อไปผู้โชคดี มีแม่ตาย ชื่อเพลงขอคิดเพลงก่อนนะคะ ใช่ปะไม่ใช่ เอ๊ะผมก็หาว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะ ขอคิดเพลงก่อนนะคะ กำลังว่านักร้องเป็นใคร ขอคิดเพลงก่อนนะคะ เป็นอัลบั้มใหม่เหรอ ไม่รู้ คิดเพลงออกหรือยังครับ คิดเพลงออกยัง ยัง อ๋อขอผ่านได้ค่ะ เอาอย่างนี้มานักร้องชายบ้างไหมครับ รักจริงให้ติงนัง นี่มีนักร้องชายด้วยครับ ผม เราขายพวงมาลัยเหรอ นี่เราเป็นลิเกปิดวิกเหรอเนี่ย เรากลายเป็นลิเกปิดวิกใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ ชอบจังเลยลิเกปิดวิก รักจริง เพลงนี้เป็นเพลงที่ต้อมเคยใช้ประกวดมาสเตอร์คีย์เป็นทีมตอนนั้นที่มีลูกแก้ว
สวัสดี
มีกวางขาว มีต้อมไปย้อนไปพิมพ์ย้อนหลังดูได้มีอยู่
ขอบคุณมากเลยครับที่มีโอกาสได้ขึ้นมาในวันนี้
โอ้ยเสียง
อันนี้เสียงจริงไม่ได้ดัดครับ
เสียงเพราะมากเลยครับ เสียงเพราะมากเลยครับ
เคย ได้ดูผลงานของคุณต้อมธนภณ
ขอบคุณมากครับ
จากทาง YouTube มาโดยตลอดครับตั้งแต่ย้อนหลังกลับไป ชอบมากเลยครับหลายเพลงเพลงที่ติดใจเนี่ยคือเพลงจดหมายลาจิ๋มครับ
โอ้โห อันนี้แฟนพันธุ์แท้เลย
ที่ทำให้แบบเดิมทีก็ไม่เคยรู้จักเลยว่า
ครับ
ใครเป็นนักร้องพอแบบ นักร้องประกวด เพลงนี้แบบว่า คือเขาแบบว่า เขาเรียกว่า ร้องน่าฟังทั้ง ต้อมและก็ทั้งโต้เลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นเพลงที่
อันนี้เป็นใช่ครับเป็นความในใจที่มีโอกาสได้
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณคุณ
บอกในวันนี้ครับ
ขอบคุณคุณวีมากเลยครับถ้างั้นตอนนี้คุณวีเคยฟังผลงานต้อมแล้วต้อมอยากจะฟังเสียงคุณวีละ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครเกิดว่า อยากเต้น สามารถลุกขึ้นมาเต้นได้เลยครับ
โอ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าร้องได้ไม่ดีเนี่ย
้
อยากให้
ช่วยกันร้องเลยนะคะ
พี่ต้อมช่วยแจมเข้ามาได้เลยครับ
ได้เลยไม่มีปัญหาเลยครับ มาช่วยกันเรามาฟังเพลงพอได้เนื้อไหมครับ โอเค
ได้ครับ
ได้เดี๋ยวผมเอาหาดนตรีแท้ให้มันจะสนุก สักครู่นะครับ
ยินดีมากเลยครับที่มีโอกาสได้แบบขึ้นประกบกับ คุณต้อมเลย
อ๋อยินดีครับอ๋อ เออ
เคยเคยเห็นแต่ปกติเคยเห็นในแต่ทีวีในงาน
สูสี อ๋อขอบคุณครับ
ครับ
มาแล้ว
อิจฉามากเลย
มา จัดไป
ลุกขึ้นเต้นได้ไหมครับ
ร่วมสนุกกันได้เลยจ้าข้างล่างจ๋านักร้องหนุ่มของเราวันนี้คุณบี
ติงนังนังตังเนียชาเออเอยพูดจริงๆไม่ล้อ ก็เพราะรักจึงบอกออกมาจากหัวใจ เกิดมาเป็นหนุ่ม นอนดุมยังไม่เคยรักใคร อยากจะบอกความใน แต่มันก็ไม่กล้า ถึงนังนังตังเนียชาเออเอยพูดจริงๆไม่รอ ไม่ใช่มาก็ มาก็ว่าจากตะกร้า รักจึงเซอ รักเธอตลอดเวลา อยากจะชวนเธอมา เธอมาพูดภาษาเดียว
มาพร้อมกัน
กัน รักจริงๆติงนังติงนังติงนังกี่ที จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นรู้กันก็พอ
ติ่งนังนังตังเนียชาเออ
รักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รวยเท่าไร หัวใจนั้นบอกไม่ต้องรอ วันนั้นละนอ ละนอพี่จะขอติง นาง ลุกขึ้นมาเต้นได้ไหมครับผม ขอบคุณทุกๆคนมากครับ
เฮ้ยพี่ไก่มา เห็นกระโปรงพี่ไก่แล้วหิวแตงโม
รักจริงๆให้ติงนังติงนังติงนังกี่ที จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแต่ไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เห็นอากาศตะวันที่สองเรานั้นมันรู้กันก็พอ จึงนั่งดังตังเมียชาเอ่ยให้รักจริงไม่ได้ เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รวยเท่าไร หัวใจมันบอกไม่ต้องรอ วันนั้นละนอ ละนอพี่จะขอ ติง นัง
ขอบคุณครับมือให้คุณบี
ขอบคุณมากครับผม
เสียงดี